สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกท่านกันเลยนะครับเนาะมาตามคำเรียกร้องนะฮะก็สมาชิกก็ขอกันมาหลายงวดอยู่นะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ทำสักทีนะครับเนาะ นั่นแหละนะครับตามคำเรียกร้องนะครับไม่ได้ทำมาหลายงวดแล้วนะครับสำหรับในปกพยัญชนะนะครับก็สมาชิกท่านเก่าๆนี่น่าจะจำได้อยู่นะครับเนาะท่านใหม่ๆยังจำไม่ได้ก็คือในแต่ละงวดเนาะผมจะเอาพยัญชนะมานะครับซึ่งในคลิปนี้นะฮะก็จะมาดูสูตรนี้นะฮะเอาเฉพาะในหวยสัญจรนะครับเนาะเอาเฉพาะหวยสัญจรซึ่งผมลองทำดูแล้วนะฮะตั้งแต่ในปี 66 มาเนี่ยก็ยังไม่หลุดเลยนะครับจับ2ชุดนะครับเนาะจับ2ตัวนะก็อาจจะมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันนะมันเข้ามายังไม่หลุดเลยมันอาจจะมาหลุดในงวดนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับที่เหลือแล้วก็สมาชิกก็นำไปพิจารณากันได้นะครับเนาะนั่นแหละสูตรนี้ก็คือนะครับนี่ย้อนไปนะครับตั้งแต่ในปี 66มันท่านบอกทำไมย้อนไปเยอะจังก็จะได้รู้ว่าสถิติเนี่ยมันมาแบบไหนมันเข้าแบบเนี้ยนะครับ จริงๆไหมนะครับมาไล่ดูตั้งแต่ในหวยสัญจรนะครับตั้งแต่ปี 66 1 มีนานะครับสูตรนี้จะเอาแค่ พยัญชนะตัวท้ายนะครับเอาแค่พยัญชนะนะครับเนาะสระไม่เอานะครับก็คือท้ายเนี่ยก็จะเป็นในที่ในหอหีบแล้วก็ยอผู้หญิงถ้ามันไม่มีคำว่าอย่างเงี้ยข้างบนอย่างเงี้ย ก็เอาคำว่าจังหวัดนะเพราะว่ามันมีในปี 67 อยู่นะครับเอาในตรงนี้ก่อนถ้ามันมีข้างบนตรงนี้เนี่ยก็เอาคำข้างบนนะครับในปี 67 เนี่ย มันไม่มีนะก็เอาคำว่าจังหวัดเนี่ยมาด้วยนะครับปกติก็ไม่ได้ใช้หรอกนะคำว่าจังหวัดนะครับก็คือพยัญชนะ2ตัวท้ายนี่ก็จะเป็นในที่หอหีบแล้วก็ยอผู้หญิงนะครับหอหีบ นะครับ นี่ ก็หอหีบนี่ลำดับพยัญชนะก็จะเป็นลำดับที่41นะครับพยัญชนะไทยส่วนยอผู้หญิงนี่ก็จะเป็นในที่ใน13นะครับซึ่งที่ผมจะใช้ก็คือนะฮะเอาในหลักหน่วยมาเหมือนเดิมนะครับในทุกๆครั้งที่จะใช้ก็คือเอาหลักหน่วย ก็จะเป็น1กับนะครับ3บวกกันก็จะได้4ก็จะไปเพิ่มแต้มนะครับแล้วก็4เพิ่มมาเป็น5ลดแต้มมาเป็น3นะครับนี่แหละ3ตัวมา1ตัวนี่ก็จะมาทุกงวดนะฮะยังไม่หลุดเลยตั้งแต่ในปี66นะครับมาดูในผลที่ออกนะครับผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะครับในที่6 6 5 2 แล้วก็ 5 5นะครับนี่มีในเด่น 5 มาบนมาล่างจับแบบนี้แหละนะฮะจับแบบนี้เลยนะถัดไปก็เหมือนกันนะครับไปมิถุนายนนะครับก็จะเป็นในนะครับขุนกระติบข้าวนี่ นะสองพยัญชนะตัวท้ายคำว่าข้าวแล้วก็ขอไข่แล้วก็วอแหวนนะครับเนาะงวด สัญจรสารคามนะงวดนี้ผมไปดูอยู่นะครับเนาะไปเบิ้งเห็นกับตาเลยงวดนี้นะครับเนาะ ออก727นะฮะ จำได้ว่ามันออก000หรือเปล่าเนาะ <laughs> วอแหวนนะครับนี่ พยัญชนะนะครับขอไข่นี่ก็ลำดับที่02นะครับวอแหวน37นะครับก็เหมือนเดิมนะครับก็นำในหลักหน่วยนะครับก็จะเป็นในที่ใน2บวกกันกับ7นี่ก็จะเป็น9นะครับ บอกเพิ่มแต้มนะ9เป็น0ลดแต้มมา9ก็จะเป็น8เนี่ย8 9 0 3ตัวมา1ตัวนะครับส่วนผลที่ออกนี่ก็จะออกไปนะครับในที่2 2 7 2นะครับแล้วก็09มาทั้ง9ทั้ง0เลยในที่ในจับในสูตรตรงนี้นะครับแล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นในงวดของนะครับ กันยานะฮะ นี่ออกเหมือนกันเลยนะปีนี้นี่ ก็จะเป็นสะพานรัตนมคานะครับก็พยัญชนะ2ตัวท้ายก็เป็นรอเรือแล้วก็คอควายนะครับเนาะในงวดนี้นะฮะสัญจรสระบุรีนะครับรอเรือ แล้วก็คอควายนะครับรอเรือเนี่ยจะเป็นลำดับพยัญชนะนะครับที่35นะฮะ ส่วนนะครับส่วนในที่ ในตรงนี้นะครับก็จะเป็นนะครับคอควายเนาะคอควายก็จะเป็นลำดับที่04นะฮะจะบวกกัน เนาะก็จะเป็นนะครับในที่ใน9 890นะเหมือนในสัญจรรอบก่อนนะครับส่วนผลที่ออกเลยแล้วก็จะเป็นนะครับในที่4 7 8นะครับแล้วก็91นี่เห็นไหมครับก็มา9นะง่ายๆแบบนี้นะครับแล้วก็นั่นแหละนะครับก็สัญจรโคราชนะออกเลข91เหมือนกัน นะครับก็จะเป็น ชุมพลเนาะพอผ่านแล้วก็รอลิงนะฮะ ไปในงวดธันวานะครับ1ธันวาพอพาน นะครับ รอลิงพอพานนี่ก็จะลำดับนะครับพยัญชนะที่30นะครับรอลิงก็3 16แล้วเราก็จะมาจับบวกกันนะครับเอาหลักหน่วยก็จะเป็นในที่ใน0บวกกับ3 0บวกกับ6นะฮะก็จะเป็นในที่ใน6เพิ่มแต้มไปเป็น7ลดแต้มมาเป็น5ต้องมี5 6 7นะครับมีไหมนะฮะมีนะครับผลที่ออกเป็นนะครับ0 0 9 7แล้วก็9 1นี่เขามาบนนะหลังๆนี่มันเริ่มมาบน มาในปีนะครับมาในปี67นะครับมาในปี67นะฮะในงวดแรกนะครับนี่แบบนี้ถ้ามันไม่มีเขียนเหมือนงวดอื่นๆนะก็เอาจังหวัดนี่แหละนะครับเนาะก็คือขอไข่ลอลิงนะครับ สงขลานะครับขอไข่ลอลิงนะสัญจรนะครับไปที่สงขลาในงวด1มีนานะครับขอไข่02นะครับลอลิง36เหมือนเดิมเช่นเคยนะฮะเอาหลักหน่วยมานะครับจับมาบวกกันนะครับก็จะเป็นในที่ใน2บวกกันกับ6ก็จะเป็น8เพิ่มแต้มลดแต้มนะครับได้นะครับ7 8 9นะผลที่ออกเลยก็จะเป็นนะครับในที่ใน6 6 0 3แล้วก็79มาทั้ง7ทั้ง9เลยจับคู่กันได้นะครับถัดมานะครับก็ในงวดนะครับ1มิถุนายนนะครับปี67ก็จะเป็นเขื่อนนะครับเขื่อนเจ้าพระยานะก็ลงท้ายพยัญชนะ2ตัวสุดท้ายก็เป็นรอเรือแล้วก็ ยอยักษ์นะฮะ รอเรือรอเรือแล้วก็ยอยักษ์ นะครับรอเรือลำดับพยัญชนะที่35เนาะแล้วก็ยอยักษ์นี่ก็จะเป็นลำดับที่34นะครับเหมือนเดิมนะจับบวกกัน นะครับก็จะได้ในที่ใน9เนาะ5บวกกับ4เป็น9ได้890นะฮะผลที่ออกนะฮะในงวดนั้นออกไปที่ใน5 93แล้วก็42นะครับเนาะมา9นะส่วนมากสัญจรนี่มา9มาเยอะนะครับเนาะแล้วก็ถัดมานะครับสัญจร101 101นะครับก็หอโหวตนะก็คำว่าวอแหวนแล้วก็ดอเด็กนะครับพยัญชนะวอแหวน ยอเด็กนี่ฮะวอแหวนลำดับที่37นะครับดอเด็กก็ลำดับที่20ซาวนะครับลำดับที่ซาวนะครับ7บวกกันกับ2นี่ก็จะไปในที่7บวกกันกับ0เนาะ ก็เป็น7เพิ่มแต้ม ลดแต้ม6 7 8นะฮะสำหรับในผลที่ออกสัญจร101 6 0 6เนาะแล้วก็94 9ก็ยังมาอีกแล้วนะครับเนาะก็มาในที่ใน6นะ ในบนนะส่วนมากมาบนนะ ในสูตรนี้นะครับแล้วก็ในงวดสุดท้ายของปี67แล้วก็จะเป็นในประตูท่าแพนะครับ2พยัญชนะตัวสุดท้ายก็จะเป็นในที่ทอทหารแล้วก็ พอพานนะครับทอทหารทอทหาร ทอทหารนะครับ23เนาะแล้วก็พอผ่านลำดับที่30เหมือนเดิมนะฮะ3บวกกับ0ได้3นะครับถ้าเพิ่มแต้มลดแต้มก็เป็น2 3 4นะครับส่วนผลที่ออกเลยนะครับก็จะออกไปที่ใน8 4 3แล้วก็6 1นะครับมาทั้ง3ทั้ง4เลยนะครับแล้วก็มาในปี68นะฮะเริ่มงวดแรกปี68ก็เป็นเขา ตาปูนะครับก็ต่อเต่ากับ ปอปานะครับต่อเต่านี้ก็จะเป็นลำดับพยัญชนะนะฮะที่ 21นะครับแล้วก็ปอปาก็27ก็นั่นแหละบวกกันนะครับ1บวกกันกับ7นี่ก็จะเป็น8นะครับเพิ่มแต้ม ไปแล้วก็ลดแต้มนะครับเป็น7 8 9นะส่วนในผลที่ออกเลยนะครับ ก็จะเป็นในที่ได้8 8 9 4แล้วก็5 4นั่นแหละนะฮะแล้วแสดงว่าล่าสุดนะฮะในสัญจรล่าสุดนะครับก็นะเป็นนะครับ หินสามวานเนาะ หินสามวาน สามมาบอ ก็จะเป็นพยัญชนะ2ตัวสุดท้ายนะครับคำว่าหินสามวานก็ต้องเป็นวอแหวนแล้วก็รอจุฬานะครับ ปึ๊บนี่นะฮะวอแหวนก็ลำดับที่37นะครับ รอจุฬาก็จะเป็นในที่42เนาะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในที่7บวกกันกับ2เป็น9เด้อนะฮะ เพิ่มแต้มไปเป็น0ลดแต้มมาเป็น8นะฮะ ล่าสุดเนี่ยฮะ890 890นะครับเนาะแต่ก็ถ้าย้อนไปดูนี่ ให้มา890นี่มันก็มา9เยอะนะครับเนาะนี่ถ้าย้อนไปดูในงวดที่ให้มา890มา90 890มา91 890มา93 8ไม่ใช่สิ แน่มันข้ามไปนะครับมา90มา91มา93ข้ามตัวไหนไปข้าม92เอาดังมาหลายงวดเหลือเกินนะฮะงวดนี้แหละ92ไหมนะครับแต่เท่าที่ดูแล้วนะครับนั่นแหละที่ผมบอกว่ามันจับคู่ได้นะครับจับคู่ได้ก็คือง่ายๆเลยไปเอาในพยัญชนะนะครับ ข้างหน้านี่ล่าสุดนะครับก็ต้องเป็นในตัวนี้นะครับเพิ่มแต้มไป1แต้ม ลดแต้มมานะครับ ลดแต้มมา3แต้มเป็น7 6 5 4โอ้นะจับมันก็จับเยอะไปนะครับหลายตัวเลยแต่ถ้าเลือกเอาตัวเด่นสักตัวนะครับมาจับเนี่ยผมว่าไม่น่าจะเยอะนะครับเนาะจับให้เลยนะครับก็จะเป็นในที่ใน9 8 9 0 8 9 0เตรียมแคปหน้าจอกันไปนะครับนำไปซื้อสลากกันได้นะครับเนาะ ก็จะเป็นในที่ใน4 4 5 9 5 0 5 8 6 9 6 0 6 8 7 9 7 0 7 8 8 9 8 0 8นี่เลยนะฮะแคปหน้าจอกันไปแล้วกันหรือถ้ามันเยอะไปนะครับก็เลือกเอาตัวเด่นสักตัวแล้วกันนะครับชอบเด่น0ก็อาจซื้อไปแค่5ชุดชอบเด่น9ก็ซื้อไปแค่5ชุดนะครับชอบเด่น8ก็ซื้อไปแค่5ชุดนะครับแล้วก็อย่าลืมเพิ่ม92มาด้วยนะเพราะว่ามันเว้น92ไปเมื่อกี้นะครับที่มัน890เหมือนกัน ก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับนั่นแหละมันหลังๆนี่มันมาบนนะครับเนาะ ก็ขอให้โชคดีนะครับถ้าลองไปจับกับงวดอื่นจับแบบนี้มันมาไหม แคปไปก่อนนะครับ นี่ลองดูว่ามันมาไหมนะครับ ซึ่งย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะบางทีอาจจะมาในงวดนี้ก็อาจจะไม่ออกก็ได้นะครับเนาะแต่ที่แน่ๆแหละ3ตัวมา1ตัวผมว่ามีโอกาสที่จะมานะครับในสูตรนี้นะครับลองมาดูในงวดเขาตาปูเนี่ยนะครับซึ่งถ้าลองเอาตรงเนี้ยนะครับ เพิ่มแต้มไป1แต้มเป็น1เป็น2ลดมา2แต้มเป็นนะครับ0 9 8เนาะถ้ามาจับกันกับ7 8 9มีไหมนะครับก็มีนะครับเนาะก็จะเป็น นะครับ มาจับกันกับ7 8 9นะครับตรง4อ๋อนะครับ ผมก็ดูผิดนะฮะเนาะ อันนี้ตัดออกไปนะครับ บือว่าเอา สดๆเลย ไม่ใช่ต้องเอาสัญจรก่อนหน้าเนาะนะครับ ซึ่งในล่าสุดเนี่ยมันก็ต้องเป็นแบบนี้นะฮะอันนี้ ตัดทิ้งไปเลยโอ้หรือว่าจะเป็นชุดนี้ที่จะมาครับ ที่ทำสูตรเลอะหลายสูตรไร้กระหลงนะครับต้องเป็นแบบนี้นะครับในล่าสุดในงวดของวันที่1นี่อันนี้แหละของแท้นะครับเนาะเมื่อกี้นี่ว่าแมนนะครับ ก็ต้องเป็นใน8 8 9 0 8 9 0 8 9 0 8 9 0นะ ผิดเป็นคู่เด้อนะครับ <laughs> ต้องไปจับก็คือไปจับสัญจรก่อนหน้านะครับสัญจรก่อนหน้านะครับซึ่งจะนำใน ตรงนี้นะครับนี่4เหมือนกันกับตรงนี้แหละนะครับเพิ่มไป1แต้มเป็น5ลดมานะครับ3แต้มก็เป็น3 2 1เนี่ย ซึ่งจะเอาใน ตรงนี้มาจับกันกับในเลขเด่นในชุดนี้นะครับ งงไหมครับไม่งงเนาะเดี๋ยวดูไปเรื่อยนะครับจะได้ไม่งง ก็คืออันนี้ในงวดล่าสุดนะผมทำให้ในงวดล่าสุดนะครับก็จะเป็นในที่ใน1นี่ว่าหันสิไม่ได้เพิ่ม92ไปเนาะ2 3 4 5โอเคนะครับนี่แหละล่าสุดไม่ต้องคิดอะไรเยอะนะครับล่าสุดอยู่ในนี้นะครับซื้อไปอยู่ในนี้นะครับถ้ามันเยอะไปนะครับก็อาจจะเอา8หรือเด่น9หรือเด่น0เนี่ยนะ5ชุดเนี้ยหรือชอบ9แต่ในเมื่อนี้ผมชอบเด่น8นะผมคิดว่า8น่าจะมานะครับน่าจะมีอีกนะครับเนาะก็อาจจะตัดซื้อไว้แค่ชุดเด่น8ก็ได้เมื่อกี้ไม่เอานะครับชุดนี้ เอาชุดนี้นะครับชุดนี้เด้อนะครับชุดรวยชุดรวยนะครับชุดรวยตัวเลขรวยๆนะครับ ถามผมว่าบนหรือล่างนะผมว่าน่าจะเป็นบนนะครับ อันนี้ไม่เอานะครับเนาะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอานะครับอันนี้ตัดออกไปนะครับ เพราะว่าเนี่ยลองมาย้อนดูนะครับเดี๋ยวผมมาย้อนให้ดูนะครับซึ่ง มาย้อนดูในเขาตะปูนะในงวดตรงนี้ซึ่งนั่นแหละได้789แล้ว ต่อไปก็จะไปเอาในสัญจรก่อนหน้านะครับไปเพิ่มแต้มลดแต้มนะครับตรงนี้เป็น3นะเอา3ตรงนี้ เอาตรงนี้เนาะเพิ่มแต้มไปเป็น4ลดแต้มมา2แต้มเป็น2 1 0เนี่ยก็จะได้ในชุดนี้ไปจับกับชุดนี้ นะครับซึ่ง นี่9แล้วก็ใน4นี่ก็มา เนี่ย ง่ายๆแบบนี้ ไปดูอีกนะครับเนี่ย ว่ามันมาจริงไหมนะครับอันนี้ก็เหมือนเดิมได้2 3 4แล้วซึ่งตรงนี้แหละมาบวกกันนะครับเราก็จะไปเอาในหลักหน่วยสัญจรก่อนหน้า606หลักหน่วยบนนะฮะ6เพิ่มแต้มไป1แต้มเป็น7ลดแต้มมาเป็น5 2 1 5 4 3ลดมาจากไหนหา2 1ก็เป็น3 4 5 6 7นะครับมาจับกับในชุดนี้ นี่มันก็มา3 4 4 3นี่ก็มาบน เห็นไหมครับมันมาบน นะครับ ย้อนไปดูอีกนะครับนี่ย้อนไปตั้งแต่ในงวดแรกที่ทำ3 3เพิ่มแต้มไปเป็น4ลดแต้มมาเป็น2 1 0 9ชุดนี้มาจากชุดข้างบนนี้นะครับ ซึ่งมันออก06นี่0และนี่ก็6นะก็มาบนอีกแล้ว นะไปดูอีกนะครับนี่รู้เยอะจะได้ตัดสินใจง่ายๆนะครับได้890แล้วเนาะมาจับกับตรงนี้นะครับสัญจรก่อนหน้าต้องเอาไปเพิ่มแต้มหลักหน่วยบนนะลดแต้มมา2แต้มเป็น2 1 0 890มาจับกันกับ0 1 2 3 4นะครับผลออก93นี่9และนี่ก็3นะเห็นไหมครับมาบน4สัญจรติดๆนะครับ ล่าสุดนั่นแหละผมก็เลยเน้นให้บนนะครับนี่เหมือนเดิมนะ789หน่วยบนสัญจรก่อนหน้า78 6 5 4 789มาจับกันกับ4 5 6 7 8นะครับก็ผลที่ออก7997นี่9และนี่ก็7นี่มีครั้งเนี้ยที่มาล่างนะครับ ก่อนหน้าไปอีกนะครับงวดนี้เอาเหมือนเดิมนะ สัญจรก่อนหน้าหน่วยบน7 6 5 5 6 7มาจับกันกับในชุดนี้ก็ได้ใน79นี่มาบนนะเนี่ยมีสัญจรเมื่อกี้แหละที่ไปล่าง แล้วก็จะมีในงวดนี้แหละนะที่มาล่างด้วยเหมือนเดิม2 3 1 0 9 8 9 0จับกันกับ9 0 1 2 3นะก็มา9 1เนี่ยก็มีมาล่างอยู่นะครับแต่มันก็ส่วนน้อย แล้วก็ในงวดนี้นะครับ890ได้แล้ว สัญจรก่อนหน้านะครับหลักหน่วยบนไปเพิ่มแต้มลดแต้มมา2แต้ม1 0 9ลดแต้มมา3แต้มนะฮะ นี่ก็ออกในที่ใน90นะครับใน90ก็มาล่าง นั่นแหละนะครับจับแบบนี้เลยนะครับยังไงก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้ถูกขอให้เข้าแล้วกันคลิปอาจจะยาวนะครับแต่ยังไงถ้าดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเนี่ยจะได้เข้าใจเนาะว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนเสียเวลาดูนะครับไม่กี่นาทีนะเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองนะครับเนี่ยถ้าผมจับ คู่นะครับ ในงวดที่แล้วนะครับในงวดที่แล้วจับคู่ในงวดที่แล้วนะครับที่เป็นเขาตะปูนะก็คือเนี่ยเอาตัวนี้ตั้งไว้ก่อนเลยที่เอาพยัญชนะนะครับมาจับบวกกันนะเนี่ยในงวดที่แล้วก็789นะ เนี่ยอันนี้ของงวดเขาตะปู ก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับเนาะ ก็ไปเอาสัญจรก่อนหน้าสัญจรก่อนหน้าเขาตะปูก็จะเป็นงวด1ธันวาเนาะก็นั่นแหละนะครับนี่ หน่วยบนนะครับไปเพิ่มแต้มลดแต้มก็คือ3เอา3มาแล้วเพิ่มไป1แต้ม3เป็น4ลดมา1 0 0 0 1 1 2 2เนี่ยนะครับนั่นแหละนะครับในครั้งนั้นนะครับที่เลขออกไปนะครับก็จะเป็น94นะเนี่ยมา94ตรงๆเลย ก็หวังว่าในปีเดียวกันเนี้ยนะครับหวังว่าจะมานะครับ94เหมือนกันนะครับ ในครั้งนั้นนะครับนั่นแหละที่ผมบอกถ้ามันเยอะไปก็ตัดตัดตัดออกอันนี้ของงวดที่แล้วนะครับเนาะสัญจรที่แล้ว ยังไงก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรนี้สูตร หวยสัญจรนะครับสูตรพยัญชนะนะครับเนาะใช้ได้เฉพาะในนะครับหวยสัญจรเท่านั้นนะครับเนาะยังไงก็ขอให้นะครับสัญจรรอบนี้นะครับเนาะขอให้ถูกอีกเข้าอีกแล้วกันนะครับสำหรับในสูตรปกพยัญชนะนะครับสัญจรในงวดของวันที่1มิถุนายนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ